เก่งๆเอากินเข้าไป
นี่แหละครับ โฮจิมินห์ นี่แหละครับ โฮจิมินห์ อันนี้ภาพโบสถ์เก่านะครับเนี่ยสวยงามมากเลย นี่เป็นบริเวณ ทางแยกวงแหวนนะครับ จะมีผู้คนมากมายออกมา อยู่ตามท้องถนน ครับ
เอ๊ะบอกหากินแล้วครับ
เคเบิลคาร์นะครับเนี่ย โอ้โหไม่น้อยหน้าเหมือนกัน
เออ
โอ้โหสวยมากเลยอ่ะ
อัดเหมือนกันเหรออ๋อเอางั้นปิดก่อน กันเข้าไป ตรงนี้เขาเรียกว่า fairy ที่เรียกว่า fairy เพราะว่าตรงนี้ค่ะเนี่ยที่มันเป็น
เป็นทราย
ริ้วๆเนี่ย อ่าคือน้ำมันเตาะ
อ่า
ผนัง
อ่า
แล้วก็เป็นริ้วๆลงมา
โอ้เป็นรอย
อันนี้เป็นจุดหนึ่งที่เราจะต้องมาถ้าเกิดเรามามุยเน่เราต้องมาที่นี่
อืม
เป็นหนึ่งในสถานที่ต้องมาเลยทีเดียวนะคะ ก็เรากำลังเดินขึ้นไปที่ต้นทาง
ของน้ำนี่ใช่ไหม
เราต้องเดินลุยน้ำแต่ว่าน้ำไม่ไม่สูงมากนะคะก็สามารถพับกางเกงเดินได้ พับกางเกงเดินได้ อันนี้คือแผนที่ที่เราจะไปมุยเน่แมปนะคะ Fairy Stream เรากำลังมุ่งขึ้นสู่ปาก ปาก stream <laughs> ตามมาเลยค่ะ
ทรายขาวนี่คืออ่อน
อืม
เอ้ยคือแข็ง ถ้าเป็นทรายแดงก็คือทรายอ่อน
อืมโอเคโอเค
มันจับตัวกันเป็นก้อนแล้วก็เป็นลูก เป็นสินเลยอ่ะ
Fairy Stream อยู่มาครึ่งชั่วโมงแล้วจะบอกสวยมากเหมือน Red Canyon
แบล็คแคนยอน
พาแรง อะไรเงี้ยผสมกัน
โอเค อ่ะว่า
แรงที่ปลายนะ
อ่ะ
ข้อมูลเพิ่มไหมครับ นักธรณีวิทยามาเอง
เออหรือจริงเหรอฮะ
จะกรมมาจากกรมทรัพย์เลยครับ
โอ้
ตัวนี้มันเคยเป็นบีชมาก่อน
อ๋อ
แล้วตัวนี้เป็นตัวที่เข้ามาถมสีแดงเป็นตัวที่เข้ามาถม
ไปทางนู้นสิเอาไปทางนู้น
อ๋อ
อ่า มีการยกตัวอะไรต่างๆนี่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 เจ้าหน้าที่เนี่ย
อ๋อเหรอ
เดี๋ยวหมดเวลาแล้ว
โอ้ไปะ นี่เรามาเที่ยวแล้วครับเนี่ยทรายข้างบนนี่เขามาถมนะเขาบอกไว้
นี่นี่
แล้วข้างล่างเนี่ยมันเป็นอันเก่า
เห็นหรือยังว่ามันละเอียดแค่ไหนพี่ตีถ่ายยัง
นี่ละเอียดมากเลยทรายดูนะครับเนี่ยละเอียดละเอียด
เฮ้ยเหมือนบ๊วยเลยอ่ะเหมือนบ๊วยใส่จิ้มเกลือมะม่วงเลยอ่ะ
เดี๋ยวดูครับดูดูกันจะๆเลยปึ๊บ
เนาะเหมือนบ๊วยไหม
สวยมากมีสองสีนะคะสีขาวกับสีแดงปนกัน
ต้องทำ
สวยมากสวยมาก สวยมากนะคะ มันมีสีขาวกับสีแดงปนกัน
โอ้โห มันปิวเข้ากล้องพี่
ปนไปสีแดงแล้ว
ซุกซิกซุกซิก
เออ นี่นะครับเนี่ย อันนี้เป็น น้ำที่ไหลข้าง กองทรายนะครับเนี่ยมันจะไหลไปอย่างนี้นะครับเนี่ยเราไปทางนู้นสุดเขตที่เรามาเนี่ย
ทางนู้นเราจะไปต้นทางกัน
น่าแล้วครับตามไปเลยครับ
เอาถ่ายมาถ่ายมา
สวยมากเลย
แค่เลยแค่เลย
เรามาถึงแล้วนะครับ ทะเลสาบ อันนี้ทะเลสาบขาวนะครับ ฝั่งตรงข้ามก็จะเป็นทะเลสาบ เป็นทะเลทรายนะครับ อันนี้คือเป็นทะเลสาบครับ อยู่คู่กันเลย บรรยากาศสวยงามมาก
มูเราเอาผ้ามูมาด้วยเนี่ย สวยมากครับใครจะมาคราวหน้าเจอกันแน่นอน
น้ำใสมากเลยอ่ะ นี่มันน้ำทะเลหรือน้ำอะไร
ไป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 ไม่หนีไปไม่หนี
โอเค
นี่ก็จะเป็นทะเลทราย อันนี้ก็คือเป็นเป็นทะเลนะครับ เนี่ยเข้ามาสวยงามมาก ครับ เดี๋ยวเราจะไปกันต่อละ
วิดีโอไม่มีเสียง
อันนี้ภาคใบเลยครับเนี่ย สรุปง่ายๆก็คือว่ารอครับ รอรถ รอขึ้นรถนะครับเนี่ยนี่คือเป็นรถ เค ที วี ไม่แน่ใจว่ารุ่นไหนนะ
Coi không?
ทะเลทรายครับพี่น้อง โคตรเลยครับ โอ้ยดูดิครับทรายล้วนๆเลย โอ้โบกมือกันหน่อยครับ โอ้โหเป็นไงครับ
โอ้สวยมากเลยครับ
ครับนี่ครับ
เมื่อกี้ขับรถมาแล้วโอ้โหขับเองขับเอง
ขับเองก็มือด้วย สันเขานะครับ ไม่ใช่สันขวานนะครับพี่นะ โอ้โห ดูครับ